สวัสดีครับ คลิปนี้ครับจะเป็นคลิปของหนวดกับเทียนนะครับ ผัดด้วยเชอรี่นะครับ โดยผมจะใช้ พลังแม่เหล็กสองชิ้นด้วยกระป๋องดำกับขนนกนะครับ แล้วก็ใส่เยมโลเพื่อให้พลังของเอ้ยเลือดของเชอรี่มากกว่าปกตินั่นเอง ก็หนวดมันมี combo โบนัสพิเศษเนี่ยเพิ่มเยลลี่หมีสีเหลืองได้สองร้อยคะแนนอ่ะก็คือเพิ่มจากปกติสองร้อยคะแนนแล้วเจ้าเชอรี่มันปาระเบิดเยอะครับมันถ้าเราไปเก็บ item เยลลี่หมีเนี่ยมันจะกลายเป็นเยลลี่หมีสีเหลืองนั่นเองครับก็ถือว่าเป็น combo คู่กันได้ดีครับ ก็ตอนแรกก็อย่าลืมกระโดดนะครับเผื่อจะเจอผู้ดาวครับ ว้าไม่เจออะไรเลยครับไม่เป็นไรครับ ถ้าเจอก็คือดวงดีครับอันนี้ไม่เจอก็ดวงไม่ดีเท่านั้นเอง ตามเยลลี่ไป โอเคครับตามก็ตาม ก็ขอให้เจ้าหนวดกับเทียนนะครับ ย้ายมิติไปที่มิติที่ทำให้คะแนนเราเยอะขึ้นแล้วก็มีเลือดมากขึ้นก็ขอให้เป็นบ่อยๆแล้วกัน ตามเยลลี่ตัวอักษรไปเมื่อกี้ตามเยลลี่คราวนี้ตามตัวอักษรเอาเข้าไปจะให้ตามไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย ความสงบศึกกำลังจะเกิดขึ้นอะไรวะ มีรถยนต์ครับมีหมาครับแล้วก็ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยบ้านเหรอ <laughs> ทำไมบ้านเล็กกว่าหมาวะไม่ใช่คงไม่ใช่บ้านนะครับ มันคืออะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน มีเคราะห์ร้ายเกิดขึ้นอะไรนะเคราะห์ร้ายอายะมีเคราะห์ร้ายตอนจบนะครับ โอ้ไม่มีลูกไฟกับแม่เหล็กผมมีแต่ลูกไฟครับ ถ้ามีลูกไฟกับแม่เหล็กส่วนมากจะเป็นเยลลี่หมีกองโตนะครับ ก็ไม่เป็นไร เหมือนตานี้ดวงจะไม่ค่อยดีครับดูท่าทางครับ รักครั้งใหม่กำลังเข้ามาแล้วไอ้ยะ มีแอบหวานด้วยครับ เนี่ยรักของแกเลยเนี่ย <laughs> ตลก ด้านบนดีกว่าด้านล่าง โอ้ย เอ้าเวรกรรม โอ้ เมื่อกี้มันมีไอ้ผู้ดาวมาหลอกโถเอ้ย ดันมาพร้อมกันอีกครับ เก็บไม่ทันครับ เห็นเจ้าหนวดพยากรณ์มาอย่างดีครับ แต่เจ้าเทียนดันช่วยด้วยซะอีก มาพร้อมกันเลยครับ ผู้ดาว โอ้โห เยี่ยมครับ เรื่องน่ายินดีมากๆครับ มีผู้ดาวสามอันครับ โตกระพริบครับ ขี้เกียจโดด ตามเหรียญไป โอเค เราต้องการตัว I กับตัว E อ้าว ตัว E มาแล้วครับ เหลือ I ครับ ก็เปอร์เซ็นต์ได้ขึ้น bonus time ก็เยอะขึ้นครับ เหลือแค่ตัว I ตัวเดียวครับ เทียนแสดงความสามารถหน่อยซิ อยากได้ลูกไฟเยอะๆ โอเค อันนี้ก็ดีครับ ได้เลือดสองขวด ได้ผู้ดาวอีกสองอันครับ โอเค ยังแจกเลือด อ้าว มาแล้ว ลูกไฟครับ ดูครับ แต่ไอยังไม่มาครับ พบเพื่อนที่น่ายินดีครับ มันน่ายินดียังไง <laughs> ไม่เห็นมีอะไรเลย มีคนตัวหนึ่งจบ <laughs> โอ้โห ลูกผู้ดาวครับ เยี่ยมเยี่ยม มาแล้วครับ ไอครับ ขอให้มีผู้ดาวเยอะครับ เราจะได้เก็บแบบเต็มๆครับ เนื่องจากเรามีพลังแม่เหล็กสองชิ้นครับ เราจะดูดดาวหลากสีได้เยอะนั่นเองครับ โอเค เนี่ย โอเค สามอันละ แจ่มมาก แจ่มมาก อย่าหวั่นไหว อืม ไม่หวั่นไหวละ <laughs> แค่กล้าก็ได้กำไรแล้วอียะ ตามเยลลี่หมีชมพูไปโอเคครับ เอ้ย ผู้ดาวมาอีกแล้ว เยี่ยมครับ อย่างเงี้ยมาบ่อยๆครับ เวรกรรมทางนรก อย่างดีนะที่ได้ตัวใหญ่ครับ <laughs> นรกนี่กระจอกไปเลยครับ โชคดีครับ ได้ตัวใหญ่พอดีครับ เราไม่ต้องมาซีเรียสกับการโดดข้ามมัน โอ้ ช่วยได้ ช่วยได้ มีลูกไฟกับแม่เหล็กครับ ฮ่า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  ได้ลูกไฟพอดีครับ ตัวมันกระพริบอยู่นั่นเองครับ เนียนเลยครับผม ไม่ต้องโดดเข้าช่องครับ โดดทะลุช่องไปเลยครับ เพราะตัวกระพริบอยู่ครับ มันไม่โดนสิ่งกีดขวางครับ โอ้โห มาพอดีครับ ผู้ดาวครับ มาตรงจังหวะดีด้วย เราไม่ต้องเสี่ยงเหวเลยเมื่อกี้พลังอันร้อนแรง เวรแล้วไง ร้อนแรงมากไปไหม <laughs> นั่นไง ทางนรกครับ อ้า เทียนมาช่วยอีกแล้วครับ ใช้ได้ ใช้ได้ ถ้าเทียนไม่ช่วยสองครั้งนี้ ผมลงนรกแน่เลย <laughs> ทางนรกสองรอบเลยอะ โอ้ย น่าหวาดเสียวครับ ได้เพื่อนกลุ่มเล็กๆมาละ กลุ่มไหนอ่ะ กลุ่มลูกออสนะครับ อ้าว เวรกรรม ยังดีครับมีลูกออสมาช่วยให้ได้ลูกอมดาวเยอะขึ้นกว่าปกตินิดนึง จะมีเคราะห์ร้ายเกิดขึ้นอ่า เคราะห์ร้ายตอนจบนะครับถ้าจะไม่ผิดกับมีแท่งลงมาสองอัน เนี่ยครับ <laughs> เคราะห์ร้ายอีกแล้ว อย่านักสิ ดูครับเลือดจะหมดแล้วครับเนี่ย บนดีกว่าล่างโอเคครับชอบ โอ้โบนัสมีครับเยี่ยมครับ ผิดพลาดเล็กน้อย <laughs> ทำไมมันผิดพลาดยังไงเหรอขึ้นโบนัสเนี่ย จะจอดแล้วครับจะจอดแล้วจะจอดแล้วจะจอดแล้ว โอ้โห เกือบแล้วครับ เงียวสิบแปดล้านนี่ครับ เอาแล้วครับปลาสิบลูกเอ้ยไม่ใช่ปลาห้าลูกแล้วครับ ต้องมาอย่างนี้บ่อยๆครับถึงจะดีครับ หมายถึงลูกไฟนะครับเพราะว่าเวลาเชอรี่ได้ลูกไฟเนี่ยจะ speed หมายถึง ปาเยลลี่ปาระเบิดได้เยอะขึ้นครับ ปาระเบิดได้ถี่ขึ้นนั่นเองครับ เยี่ยมครับเยี่ยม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  bonus time ไปเลยครับ โอ้ไม่มีตัว บีครับเห็นแล้วครับ น่าเสียดายครับ จะแกล้งผมกันไปถึงไหนเนี่ย อืออย่างเงี้ยดีครับ เวรกรรม โอเคครับลูกไฟครับ ตัว บี ตัว บี ไม่มาครับโอ้ยนึกว่าจะมีครับไม่มีครับ เอ๊ะเชียร์มาบัฟให้หรือยังอ่ะ เอ้ยจบแล้วเหรอเนี่ย ก็ perfect run นะครับแต่ โอ้ คะแนน ไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่ครับ ผมจำไม่ได้ว่าเชียร์มาช่วยหรือยังก็ ไม่เป็นไรครับก็ได้คลิปก็พอแล้วครับ ก็คือเจ้าหนวดกับ เชอรี่วิ่งแบบไม่ชนนะครับแต่สมบัติที่ใช้อาจจะยังไม่ใช่อาจครับมันเป็นสมบัติเซตที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่าใช้แยมโลนั่นเองครับ ถ้าใช้ถ้าเปลี่ยนจากขนนกเป็น ขนนกกับกระป๋องเป็นกระป๋องกระทิงแดงสองชิ้นแล้วอันนี้เป็นบิสกิตหรือว่าบิสกิตแช่แข็งหรือว่าน้ำผักนะครับจะดีกว่านี้แน่นอนครับ อันนี้ผมมีของแค่นี้ก็ใช้ไปเท่านี้ก่อน ก็เท่านี้แล้วกันสำหรับคลิป หนวดกับเชอรี่นะครับสวัสดีครับ